หนูจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วแบบหนูพยายามจะไม่เป็นตัวถ่วงของเพื่อนๆค่ะ
ตอนรบกับลิงผมก็รู้สึกว่าผมทำได้ดีครับ แต่ก็ผิดจังหวะไปจังหวะหนึ่งครับ ก็คือตอนที่ขึ้นแล้วก็ยืดยุบใช่ไหมครับผมไปก่อนพี่ EQ แป๊บหนึ่งครับ
ก็โซ่เขาทำเต็มที่ครับ แล้วก็ผมก็คิดว่าพวกเราก็ทำดีที่สุดครับ ที่น่าเสียดายอย่างเดียวเลยก็คือเรารู้จักกันยังไม่มากพอครับ เราก็เลยยังไม่รู้ใจกัน
ตอนที่รบกับพระผมก็รู้สึกว่าผมทำออกมาได้ดีครับ แต่ก็มีจังหวะที่ผมตื่นเต้นไปครับ ก็เลยทำให้พลาดครับ จากที่ต้องเหยียบขาซ้ายผมก็ไปเหยียบขาขวาครับ
หนูคิดว่าจุดเด่นของทีมหนูก็คือแบบท่าค่ะ คือโซ่เขาเป็นคนที่รำแบบสง่า fierce เท่ค่ะ ส่วนหนูก็น่าจะพออาจจะเล่นรบบ่อย ก็เลยชินกับการเล่นรบอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วน อิคคิวก็ดีดค่ะ <laughs> ดีดมากดีดแล้วแบบมันก็เลยเข้า character ของลิงค่ะ แก้มบุ๋มก็รำสวยอยู่แล้วค่ะลีลาเขาสวยอยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วค่ะ
ทีมหนูต้องแบบชนะแน่นอน เพราะว่ามีหนูอยู่ทั้งคน <laughs>